านผ่อนไปกับคุณผู้ฟังครับฟังกันเต็มๆซ่องผลงานเพลงผลงานเพลงแรกอยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันแนะนำ ก้องอืม เป็นผลงานเพลงแนะนำครับวันนี้ อ่าก้องกะสิวันกาวินครับกะสิวันกาวินข้าเจ้าเป็นเจ้าเจียงใหม่ บอกเข้าใจ ก็เลยจงเพลงมาให้เปิด <laughs> ก็กันได้ครับแนะนำกันได้แนะนำวันละเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกเป็นเพลงที่ชื่อว่ายอมฮักไม่ยอมงอหรือว่าเพลงยอมหักไม่ยอมงอครับ <laughs> เล่นกลางจับปึดเราอืมแล้วก็ผลงานเพลงต่อมาก็น้องสกายกันชิมากับเพลงไม่ล่าสุดจากค่ายซิ่ง ซิ่งเตย มิวสิกกับ เพลงปีบ่าวใจแตกวันเสาร์นี้เราจะได้อ่าสำหรับตันเตกฟังใน YouTube ตอนนี้ดูใน YouTube ผ่าน Facebook กับตอนนี้จันจะได้เห็นมิวสิกวิดีโอด้วยด้วยกล้องการแนะนำเพลงสองผลงานเพลงเรามีมิวสิกวิดีโอ ให้ดูให้ชมกันดูเพื่อความบันเทิงรายการนี้ รายการนี้ครับเราดูกันโดยความบันเทิงฟังกันแบบความบันเทิงสาระก็มีแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ฟังตัดสินใจครับโรงเรียนตรังอินเตอร์การบริบาลครับเพราะว่าบุตรหลานของท่านไปเรียนกันเยอะแยะมากมายหรือกันบอกต่อๆกันเลยว่าดีเจน้องนุ่มแนะนำไปโรงเรียนตรังอินเตอร์การบริบาลสถานที่เรียนสำหรับ ผู้ช่วยพยาบาลที่ดีที่สุดในจังหวัดตรังเพราะเขามีสี่สาขา ปรอบ ตอนนี้สี่สาขาสี่จังหวัดแต่เราไม่บอกแต่เราจะเน้นมาที่ตรังอินเตอร์การบริบาลสำหรับตันตีว่า อ่าตอนนี้ไปติดต่อนะมีส่วนลด สามพัน บาทถ้าบอกว่าน้องนุ่มตรังแนะนำมาจากคลื่น รุ่งตะวันเรดิโอหรือว่าฟังจาก เฟซบุ๊ก ฟังทาง YouTube เราทำให้ทำให้คุณผู้ฟังได้ฟังร่องเว็บครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สาม <laughs> อันนี้ใส่พูดโหลดกันได้เลยแบบกันสดๆแล้วก็มีลิงก์ YouTube ให้ดูกันเลยทันทีทันใดในหลังจากอ่าหลังจากนู่นแหละหลังจากจบรายการ เราจัดกันทุกวันครับวันนี้บอกกันเลยว่าเป็นวันที่สี่ ธันวาคมแกถึงงานเริ่มต่อเช้าแล้ว <laughs> สี่ธันวาคมแต่ว่าบอกคุณผู้ฟังอีกที วันที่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 ได้เดี๋ยววันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สิบเก้ายี่สิบกุมภาพันธ์ต้องใจจะลางานไปจักจ้องวัน <laughs> อาจจะเปิดกล้องเขาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันคงจะไม่เวเออไม่ใจว่าเวอืมไม่ใจเว <laughs> ไอ้ใช่แล้วไม่ใจว่าเลยกันนะอืมฝากไปตึงตรังอินเตอร์กันและเราไม่ตุ่มครับแต่ว่าเราจะมีลิงก์กล้องเขาให้เปิดให้ฟังสักนิดเพราะว่าเรามีกำหนดการกับเนื่องจากว่าน้องนุ่มนี่เป็นกรรมการโรงเรียนกรรมการกรรมการไม่ใช่กรรมการโรงเรียนกรรมการผู้ปกครองนักเรียนก้องอืมวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชด้วยครับเนื่องจากว่าต้องไป เกี่ยวกับเรื่องราวของการตอดป้าปาซามากีด้วยฝากเรื่องราวของการทำบุญครั้งนี้ด้วยครับคุณผู้ฟังครับ นี่คือเรื่องราวดีๆมีอ่าร้านค้าปอกาแม่ค่ายร้านไหนที่สนใจจะเรื่องราวของการทำสปอร์ตโฆษณาและอยากให้ร้านค้าของฐานนี้อยากให้ร้านค้าของฐาน มีศักยภาพในการขายเพิ่มขึ้น บอกมาป้านมาป้านดีเจน้องนุ่มมาได้ที่ศูนย์แปดเจ็ดแปดเก้าแปด แปดแปดหกสี่อันเบอร์คลื่น ศูนย์เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเก้าหกศูนย์มันขึ้นอยู่ตรงหน้าจอเร็ว ศูนย์เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเก้าหกศูนย์แล้วก็อย่าลืมเรื่องราวดีๆของการทำสปอร์ตโฆษณาคุณผู้ฟังครับฝากไปด้วยกับคนใจเสี่ยงกรุ๊ป คนใจเสี่ยงกรุ๊ปกับมีงานตีไหนไกลๆอย่าลืมคนใจเสี่ยงกรุ๊ปรับสปอร์ตรับผลิตสปอร์ตโฆษณาทุกรูปแบบเปิดอ่าสปอร์ตเปิดตัววีทีอาร์ใต้ตามวีดีโอใต้ตามใต้รูปครับแล้วการจัดงานอีเวนต์พร้อมทีมพิธีกรคนใจเสี่ยงแน่นกนัดมาโรกีชีวิตและคอยนับโอเล่แดนเซอร์โคโยตี้บริการแสงสีเสียงเวทีทุกรูปแบบทุกความบันเทิงกับคืนความสุขทุกพื้นที่ให้คุณผู้ฟังแล้วสนใจติดต่อที่น้องนุ่มกับ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเก้าหกศูนย์ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเก้า หกศูนย์แล้วก็ที่น้องยิ่งครับที่น้องยิ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งสามสี่สี่หกสามเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งสามสี่สี่หกสามเก้าช่วงนี้พองั้นไปเลยเวลามาเกือบช่วงตายๆของรายการมันไวนี่แป๊บเดียวนี่วันหนึ่ง วันหนึ่งยังหยิบเจ้จบงเต่าเปือนนี่ครับแต่ว่าเราจัดได้จบวงเดียวเลยเนื่องจากจะปอดยังแก่จังอินเตอร์เลยเคยจะเปิมก็เปิมนะเราคิดไม่เป้งนี้กันเองเป้และต้องผลงานเพลงช่วงนี้ครับอยากให้คุณผู้ฟังจะ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลงก้องเคยเอ่ยคนก้องวันพรุ่งนี้ครับ คนก้องวันพรุ่งนี้เศร้านำปลาย หนึ่งอ่าเศร้านำปลายหนึ่งฟังอยู่กลางเรือนเจออฟขอบคุณเจออฟเตียว อ่าเจออฟก้ามันเคยกับเอาลำโพงมาเปิด <laughs> ต่อเจ้าได้เล่รูปต่อรือได้เล่รูปฟังนี้จัดรายการแบบเอ็นวีดีโอเอ็นรูปด้วยและอ่าขอบคุณเจออฟกับ ก้นก้องวันพรุ่งนี้ก้องตั๊กแตนจุลดาเศร้านำปลายนึ่งข้อมาจักรแตนจุลดารองง่ายนุ่มจางเปิดปีโอนครับปีโอนต้มเกียรติ <laughs> ขอบคุณเนี่ยปีโอนต้มเกียรติเราอ๋อจ้อโอนดูอ๋อจ้อต้มเกียรติกับโยโมทิพเกาเก้าเจตหนาวงปลานูนาเปิดไอ้คนในหมู่บ้านได้กว้างเรกวันเรียกว่าน้องนุ่มหลักงบกว้างเปิดเจ้าเตือนเม็ดขึ้นกวน <laughs> ขอบคุณครับก็เพลงนี้มา สมัครรักสมัครแฟนอ้าแฟนไม่ปอบตีอ้าปอบต่อได้ละพี่โอน
เงา ที่เดินเคียงข้างกับเราวันนี้ คงเบื่อต้องทำหน้าที่ ปลอบใจให้ความเหงาคลาย เมื่อความมืดมา พาเงาหายไป ข้างกายก็ไม่มีใครเหลือเลย เธอ คนดีที่ใจเดียวได้เพียงหา เมื่อไรจะได้พบหน้า ถามฟ้าให้ช่วยฉันเลย เขาเดินผ่านไป แล้วใช่ไหมเอ่ยหรือเขายังมาไม่ถึงเลยช่วยบอกที คนของวันพรุ่งนี้ ที่มีรักจริงให้กัน คนที่คอยเติมฝันยามแรงใจริบหรี่ คนที่โลกบอกว่า เกิดมาเพื่อใจดวงนี้ คนที่ฉัน ไม่เคยมี วันนี้อยู่ไหน ขอ ให้ฟ้าช่วยพยายามอีกครั้ง ช่วยดลหัวใจเขาบ้าง ให้เดินผ่านมาทางนี้ คนที่มีไม่พร้อม ยากเย็นเต็มที่ ที่สายตาของคนดีดี จะมองเห็น คนของวันพรุ่งนี้ ที่มีรักจริงให้กัน คนที่คอยเติมฝันยามแรงใจริบหรี่ คนที่โลกบอกว่าเกิดมาเพื่อใจดวงนี้ คนที่ฉัน ไม่เคยมี วันนี้อยู่ไหน ขอ ให้ฟ้าช่วยพยายามอีกครั้ง ช่วยดลหัวใจเขาบ้าง ให้เดินผ่านมาทางนี้ คนที่มีไม่พร้อม อยากเย็นเต็มที่ ที่สายตาของคนดีดี จะมองเห็น
คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟนที่จะมาเกี่ยวแขนคู่เป็นแฟนของคุณ เมื่อยามผมจ้อง เห็นต้องหลบชุนละมุนสงสัยแท้แม่คุณ จะรอไออุ่นจากใคร คุณครับสงสัยไม่รับเป็นแฟนหนุ่มๆเสนอทั่วแดนที่ขอเป็นแฟนเคียงกาย ผมก็สมัคร ขอรักจากห่วงหัวใจ เป็นแฟนสักคนได้ไหมเอาไว้ใช้ก็ได้คนดี คุณสวยเกินไปเห็นมีชายไม้ปอง กลัวตกกระป๋องเธอไม่มองมาสักที เจอกันที่ไร คุณเอียงอายนายนี้หรือตัด ไมตรีที่ผมนี้เสนอยิ้มไป คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟนเนื้อหอมคุณคงห่วงแหน เงินแสนคุณคงไม่ขาย ผมขอสมัคร คู่รักภักดีจนตายขอยอมเป็นข้าเคียงกายแลกใจของคุณมาครอง คุณสวยเกินไปเห็นมีชายไม้ปอง กลัวตกกระป๋องเธอไม่มองมาสักที เจอกันที่ไร คุณเอียงอายนายนี้หรือตัด ไมตรีที่ผมนี้เสนอยิ้มไป คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟนเนื้อหอมคุณคงห่วงแหน เงินแสนคุณคงไม่ขาย ผมขอสมัคร คู่รักภักดีจนตายขอยอมเป็นข้าเคียงกายแลกใจของคุณมาครอง